ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
ตอนนี้
หนู
หนู
เอิงเอย
เป็นอ้อย
จะมา
ตามมา
ทำวุ้น
ตามบุญ
ปีโป้ค่ะ
ใจดีค่ะ
โอเค
เย้
เย้เย้
ขั้นแรกคือ แกะปีโป้ค่ะ
ดู แต่ปีเปอร์ค่ะปีเปอร์เบอร์สีม่วงสีเขียวสีแดง
โอเค โอเค แกะเลยค่ะ แกะอย่างนี้
คุณแม่พี่เด็ก
หยิบแกะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วยแกะนะคะ
โอเค
เอาบีบค่ะ โอ้โหอ่าบีบลงไปเลยที่ว่าง
เย้
ๆ อ่ะอันใหม่
สี สีอันนี้
แดงอันนั้นสีอะไรคะ
ฮะสีชมพูแดง
กินชมพูแดง
สีแดงทำไงอ่ะ
คุณแม่เรียกเด็กค่ะ
แกะไปนี่อยากแกะ
เด็กต้องไป
เอาบีบเบาๆ ลูกไม่ต้องบีบแรงเบาๆ มันก็ออกแล้ว
ปล่อยเลยลูกบีบแล้วปล่อย
ปล่อยบีบแล้วปล่อย เออ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปเออปล่อยน่ะ
อ่ะปล่อยปล่อยเออ
ได้ละ
อ่
เก่ง
เห็นไหม
า
อ่ะ พอแล้วทิ้ง
เสร็จแล้วอ่ะทิ้งขยะนี่ทิ้งขยะ อืม
อ่ะ
สีม่วง
นี่อ่ะบีบเลยค่ะ บีบที่ว่างๆอ่ะ ออกไหม
โอ้ยครูไม่เบี้ยวบีบอ่ะครูไม่เบี้ยวบีบ
บีบลูก บีบลงไป
ปิ๊ด
โอเค ทิ้งเลยพี่ยังบีบเก่งมาก อ่ะ
อ่ะมีสีอะไรบ้าง
มีสีบ้างคะ
สีเขียวสีแดงสีเขียวสีม่วงสีเขียวสีม่วงสีแดงสีม่วง
โอเค อ่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามา
ตามมา
ผสมวุ้น
ตะขบกัน
โอเค
ตาวุกันเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ อ่ะเดี๋ยวแม่ตัดแล้วน้องเทนะ
ค่ะเย้ไปนาเติมนม
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ อ่ะ
น้ำเปรี้ยวเลย
อ่ะโอเค เทนมเปรี้ยว
ของอ้อยอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งกอง อ่ะพี่เอิง พี่เอิงบีบเสร็จแล้วค่ะ อ่ะถึงตาน้องเอ๋ยบ้าง
อ้อย อ้อยฮะ
เอยเอานั่งลงดิ พี่เอิงนั่งลงดีๆลูก เดี๋ยวมันจะหกล้มไม่ได้กินนะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยมา
ค่ะ
เราต้อง
อ่ะค่ะ
ไม่ต้องดู
โอเคเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆมันกระเด็น
ไม่ตาแดงนะตาแดงนะ
โอเค อา
ตาแดง่ นะตาตาแดงนะ
อ่ะ อีกสองกล่องนะ
เดี๋ยวขอกง
โอเคแป๊บนึงรอรอเทพร้อมกันนะ เอาอีกกล่องมา เดี๋ยวแม่ทำให้เทพร้อม นั่งลงรอ นั่งลงรอ เดี๋ยวมันหกลูก เออ นั่งให้เป็นระเบียบ อ่ะ เทเบาๆ
เยี่ยมให้เยี่ยมเพ
อ่ะเทเบาๆ เทเบาๆ เทเบาๆ โอเค บีบค่ะอุ้ยบีบค่ะ อ่ะ ทีนี้
มา
เราใส่ อันนี้อะไรคะ
นี่นะ
น้ำตาล
น้ำตา
อ่ะเทน้ำตาลลงไปลูก
ล
เทน้ำตาล โอเค เทหมดเลย โอเค อ่า อันนี้อะไรคะ เกลืออ่ะให้พี่เอิงเป็นคนเท
น้ำตาล
อ่ะ เกลือ โอเค อันนี้อะไรคะ
อาบน้ำจืด
ผงวุ้น อ่ะช่วยกันเทปึ๊บ อ่ะโอเค
แล้ว
ทีนี้เราก็คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ
เราเรา ให้
กับน้ำตาลแล้วก็เกลือ
น้ำตาลแรกกันจังนำโดยจังนำผีผีแย่เลย
โอเค อ่ะคนคนคนอ่ะลองคนดูคนเบาๆนะลูกช่วยกันคนแม่จับมือแม่จับมือ คนอย่างนี้เบาๆ โอเค
คนให้น้ำตาลละลาย คนให้
คนให้ผงวุ้นกับน้ำตาล
จัง
เอ
ละลายนะคะ
ก็จังนั้นได้เลย
อ
โอเค ละลายหรือยังเราก็ดูว่าผงวุ้นละลายหรือยังค่ะ
น้ำได้
อืม
ถ้าหอมไหม
หอมไหมคะ
หมูหืม
อ่ะ ละลายหรือยัง
ขนาดแล้ว
ละลายแล้วเราก็พักไว้สิบนาทีค่ะ ให้ผง
เยี่ยม
เยี่ยม
เฮ้ย เราไปทำอะไรมา
ทำดีโบ
ไปต้มให้ผงวุ้นละลายค่ะ
เออ
จงหัวไป ค่ะ
ต่อไปแล้วก็เอา
ดึงดึงเลย
แล้วก็เอามาเทใส่ปีโป
คุณคุณไม่ดึงเลยคุณไม่ดึง
้ ค่ะ เอามาใส่ปีโป้ที่เราแกะไว้
ถือ
เออเอออยากตักไหมลูก
ตัดตัด
อ่ะเดี๋ยว แม่ขอตักก่อนนะ แม่ให้ตักอ่ะ ตักคนละที่คนละที่คนละที่ ให้น้องเอ๋ยตักก่อนลูกจับอ่ะ จับแล้วก็ตักใส่อันนี้ อ่ะ ตัก อ่า พี่เอิงบ้างให้พี่เอิงบ้าง อ่ะ
ให้ยังนั่งพี่
อ่ะเชียงตักให้ดีนะอย่าให้หกนะ โอเคมาให้แม่บ้าง แม่ทำแม่ช่วย อ่า ใส่ให้หมด
ใส่เด็กเลยบีบอเลย
ใส่ให้หมดเลยนะคะ
พี่พี่จีแจของนางเลย
โอเค
พี่สีม่วง
อ่ะแม่จะเทเลยนะ
โอเค
เอาเอานั่งดีๆ นั่งดีๆ อย่าดันโต๊ะลูก
เฮ้ยอย่าไปจับลูกร้อน
ร้อนร้อน อ่า ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักฟองออก นั่งดีๆนะน้องเอ้ย รอดูนะคะ
น้องเอ๋ยดูแม่ว่าแม่ทำอะไร
วุฒิวุฒิ
อ่ะ ทีนี้เรามาตักฟองออกกัน เพื่อไม่ให้วุ้นของเราเป็นฟอ นะคะ รู้ไหม
ออก
พูดสิ
ทู
ตักฟองออกค่ะ
แต่เพิ่งออกค่ะ
เพื่อไม่ให้
จะไม่ให้
วุ้นปีโป้ของเรา
มันร้อนมัน
ยาวเกินยาวเกิน
ยาวไป
เพื่อไม่ให้วุ้นเป็นฟองค่ะ สวย
มันมันร้อนมาก
มันร้อนมากใช่ค่ะ
เป่าจน
เด็กๆไม่ควรอยู่ใกล้เนาะใช่ไหม
ร้อน
อ๋อ
ก็เป่าจน
ต้องเป่าตอนเหรอคะ
ทางน้องแหงหางมัน
เด็ก
เรื่องมันร้อง
โอเค ฟองหมดแล้วนะคะ
ทำ
ทีนี้เราก็รอวุ้นแข็ง พูดสิ
ชอบ
รอวุ้นแข็งตัวค่ะ ไม่ต้องเป่าลูกไม่ต้องเป่า
จึง
เอาพูด นี่มองป๊าป๊าแล้วพูด รอวุ้นแข็งตัวค่ะ
จังแย่งหวงตา
โอเค เย้
นังดอง
โอเค เดี๋ยวแม่พาไปเก็บ รอมันแข็ง
เดี๋ยวยังมันไข่
เย้ เยี่ยม
เยี่ยมเย้ของนางดอย
เสร็จแล้วไหนพูดดิ
เย้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ชอบไหมคะ
พ่อ
อะไร
ตบมือ
อะไรอะครับ
มือ
เค้กนมเปรี้ยวปีโป้ เค้กวุ้นไหนพูดดิ
เย้
เค้กวุ้น
แพงวุ้น
นมเปรี้ยว
ดำเปรี้ยว
ปีโป้
ปีโป้
เย
เย้้ เอาเยี่ยม
เย้
เยี่ยม เย้